สวัสดีครับผม Bike Nice Shop ครับวันนี้ก็มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับเป็น Honda CB 500F นะครับผม รถคันนี้นะครับจด 2018 นะครับผมโหสภาพนี่ เหมือนออกจากศูนย์เลยนะครับสภาพสวยมากครับผมใหม่ๆเลยครับ เรามาดูรอบคันนั้นก่อนนะครับผม ส่วนใหญ่จะเดิมๆนะครับ เดิมๆเหมือนออกจากศูนย์เลยนะครับผม เรามาดูครับ ท่อเดิมนะครับยางน่าจะยางเดิมนะครับผมยางก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับดูครับโอ้โหยัง กิ๊บๆอยู่ครับผมยางยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ดูฝั่งนี้ครับ ดูฝั่งนี้ โอเค เนี่ยครับ โอเคดูเครื่องฝั่งนี้ครับดูเครื่อง นะครับโอ้โห สวยใสนะครับสวยใส สวยๆเลยนะครับเครื่องฝั่งนี้ โอเคเรามาดูกันช้าๆนะครับ โอเคครับผม โอเค นะครับ ยางหน้าก็ยังเหลือเยอะนะครับยางหน้าก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ มีของแต่งบ้างเล็กน้อยครับผมพอประมาณครับ โอเคครับ โอเคไฟสวยนะครับ เบรกก็ยังสวยอยู่นะครับผม เบรก ผ้าเบรกก็ยังเหลือเยอะนะครับเครื่องฝั่งนี้ครับผม เครื่องฝั่งนี้ครับ โหเนียนกิฟครับ รถไม่ล้มไม่ชนนะครับเบาะสวยนะครับผมโหเบาะสวยนะฮะ โอเค ดูตัวถังนะครับถังไม่บุบนะครับไม่มีรอยนะครับผม ดูครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูของแต่งกันบ้างครับของแต่งมีนิดเดียวครับไม่เยอะฮะของแต่งก็จะมีนะครับตัวแฮนด์นะครับแฮนด์น่าจะแต่งมานะครับตัว handlebar ตัวนี้แต่งมาครับอันนี้มันมีตัว ยึดโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับผมตัวยึดโทรศัพท์ให้ด้วยแล้วก็ มีชิวฮะชิวก็แต่งมาครับชิวแต่งมา แฮนด์เนี่ยมันผมขับแล้วรู้สึกว่ามันขับสบายนะครับขับสบาย ไม่ต้องแบบก้มมากนะครับไม่ต้องก้มมากนะครับ โอเคนะครับแฮนด์ไม่แฮนด์ชิวก็สวยดีครับชิวก็สวยดี นะครับผมโอเคครับผม คันนี้นะครับ คันนี้ มาพร้อมกับกุญแจ2ดอกนะครับผมกุญแจ2ดอกเลยนะครับเรามาดูเลขไมล์ครับ ระบบไฟสมบูรณ์นะครับเลขไมล์อยู่ 8,000 แค่นั้นนะครับ 8,000 นะครับไมล์แท้ๆ 8,000 ครับผมมี book service ครบนะครับคันนี้มี book service ครบนะครับเรา มาสตาร์ทดูครับผม โอ้โห สตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะครับ ลองเบิ้ลดูครับผม สภาพนี่ถือว่าสวยมากนะครับ โอเคครับผม ครับ คันนี้นะครับคันนี้เนี่ยผมต่อพรบภาษีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม โดยรวมแล้วคันนี้เป็นรถที่สภาพดีมากครับสภาพดีมากน้องๆมือหนึ่งเลยนะครับผมสวยมากครับ รถไม่ล้มไม่ชนนะครับผม สวยมากจริงๆคันนี้แนะนำครับผมในราคาที่แบบ ราคาน่าถูกกว่ามือหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่ง ราคาถูกกว่ามือหนึ่งครึ่งหนึ่งโอเคครับผม วันนี้ก็ Bike Nice Shop ฝากไว้อีก1คันนะครับ CB 500F จดปี 2018 นะครับ สนใจยังไงมาคุยกันได้นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถก็ได้นะครับมาลองขับได้นะครับมาที่บ้านผมเนี่ยมาดูรถ อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องลองด้วยนะครับผมให้ลองทุกคันนะครับอยากลองคันไหนก็มาลองที่บ้านผมได้นะครับนะครับมีที่ลอง มีแบบ มีถนนในหมู่บ้านให้ลองเยอะเลยนะครับผม นะครับ เป็นสโลแกนของ Bike Nice Shop นะครับ ลูกค้าทุกคนที่มาดูรถนะครับต้องได้ลองรถนะครับ จะเสียเงินหลักหมื่นหลักแสนก็ต้องนะครับต้องได้ลองขี่นะครับว่า เครื่องเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงนะครับผมโอเค Bike Nice Shop ก็วันนี้ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งคันครับผมแค่นี้นะครับขอบคุณครับผม